สวัสดีครับ ผมก๊อต ChainatSound ครับ คลิปนี้จะพาชมตู้ซับตรงรุ่นสำหรับรถ SUV นะครับ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลย เริ่มต้นที่ใบแรกครับ เป็น Isuzu Mu X นะครับ มีทั้ง Mu X รุ่นเก่าและ Mu X รุ่นใหม่ครับ Mu X จะใส่อยู่ที่ฝั่งซ้ายของรถนะครับ ใบต่อมาเป็น Fortuner ครับ เช่นเดียวกันมีทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ แต่ Fortuner นี่ใส่ได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ซ้ายและขวา หรือจะเลือกติดตั้ง 1 ฝั่งก็ได้ครับ ต่อมาเป็น Pajero นี่เป็น New Pajero นะครับ เช่นเดียวกันใส่ได้ทั้งซ้ายและขวา นี่ครับ ใบต่อมาจะเป็น Everest Next Gen ครับ แต่ Everest จะพิเศษหน่อยเพราะว่าพอติดตั้งแล้วนี่จะซ่อนรูปมองไม่เห็นเลยนะครับ ใบสุดท้ายเป็น Everest เหมือนกันครับ แต่เป็นรุ่นเก่า เช่นเดียวกัน เป็นตู้ซับตรงรุ่นซ่อนรูปครับสำหรับ Everest ราคาขายส่งอยู่ที่ใบละ 4,500 บาทนะครับ ถ้าพร้อมติดตั้งก็บวกอีก 2,000 ครับ เป็น 6,500 บาท แต่ถ้า Everest ค่าติดตั้งอยู่ 4,000 ครับ จะเป็น 8,500 สำหรับ Everest สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ 0830757744 ก๊อตครับ สวัสดีครับ